นี่คือความตั้งใจของคนไทยที่สร้างไว้ด้วยใจรักและศรัทธา นี่คือความร่มเย็นแหล่งเรียนรู้วิชาจะสร้างฝันสร้างมันให้ยิ่งใหญ่ ให้โลกรับรู้ว่าฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ยกมือขึ้นเหนือหัวบอกเทวดาฟ้าดิน ชีวิตไม่สิ้นจะทำเพื่อแผ่นดินต่อไป ความยิ่งใหญ่ ความแปลกใหม่ ต้องเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดินไทย สร้างขึ้นมา ด้วยหัวใจเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน นี่คือนงนุชพัทยา มาสิมาเชิญไทยมาเที่ยวไทย พืชผักต้นไม้หลากหลายพันธุ์ประติมากรรมสร้างฝันให้เด็กน้อย เป็นแหล่งเรียนรู้อยู่คู่คนไทยสร้างไว้สร้างด้วยใจให้กับเธอ จะอยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้เชิญมาชมได้ สวนนงนุชพัทยา ความยิ่งใหญ่ ความแปลกใหม่ ต้องเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดินไทย สร้างขึ้นมา ด้วยหัวใจเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน นี่คือนงนุชพัทยา มาสิมาเชิญไทยมาเที่ยวไทย พืชผักต้นไม้หลากหลายพันธุ์ประติมากรรมสร้างฝันให้เด็กน้อย เป็นแหล่งเรียนรู้อยู่คู่คนไทยสร้างไว้สร้างด้วยใจให้กับเธอ ที่อยู่เหนืออีสานหรือกลางใต้เพียงเธอจากทะเล ถึงสวนนงนุชพัทยา สวนนงนุชพัทยา มาสิมาสวนนงนุชพัทยา หนึ่งในสิบ สวยที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุดในโลก เพียงหนึ่งเดินจากกรุงเทพ ถึงสวนนงนุชพัทยา
9เนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนแปลงกัน ก็อยากให้พวกเธอทุกคนเนี่ยเข้าใจและกันว่า ชีวิตที่เราเคยเป็นเมื่อแต่ก่อนเนี่ยตื่นเช้ามาเดี๋ยวมีการแสดงไปเอาหญ้ากันเนี่ย มันเป็นชีวิตที่แล้วต่อไปนี้เนี่ย มันเป็นชีวิตใหม่ของเราทุกๆคน ก็อยากให้คนงานทุกคนเนี่ยช่วยกัน อาจจะเรื่องเกี่ยวหญ้าเรื่องอะไรอาจจะไปช่วยเกี่ยวกันมาเป็นส่วนรวมมาช่วยกันสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปครับช้างเราเนี่ยก็ต้องมีการแสดงอยู่เรื่อยเพราะไม่งั้นเขาก็จะ อาจจะขี้เกียจหรือลืมไปเลยก็ได้นะครับผมก็กลัวอันนี้ แล้วก็ ขอให้ทุกๆคนเนี่ย ช่วยกันทำงาน งานเรามีหลายอย่างที่เราจะต้องพัฒนาสวนนงนุช เมื่อเปิดมาใหม่เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็อยากให้เห็นเหมือนกันว่า สวนนงนุชก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนกัน เราจะมีสิ่งใหม่ๆให้แก่เขาพร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวมา ครับไม่ใช่ว่าตอนนี้เป็น ถึงเวลาพักผ่อนมันไม่ใช่เราต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเก่าด้วยซ้ำ เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้น ในวันข้างหน้าเมื่อโลกนี้ได้หายไป ครับก็ขอบคุณทุกคนนะเราก็พยายามที่จะ ต้องอยู่ด้วยกันและต้องเปลี่ยนแปลง คนละอีกนิดหนึ่ง เพลงที่ได้ยินกันเนี่ยมันจะเข้าสู่การแสดงเหมือนกันนี่ก็บอกว่าให้ตัดให้สั้นๆอาจจะเป็นเพลงที่เปิด ตอนที่พวกเธอออกมาแสดงก็ได้ครับตอนนี้เรากำลังแก้ไขนั้นอยู่อยากให้การแสดงของเราเนี่ย แปลกและใหม่อย่างที่เพลงเขาได้พูดนะครับเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเราเนี่ยที่สวนนงนุชของเราครับ ขอบคุณทุกๆคน
ครับอยากทราบถึงการนำช้างมาสร้างสีสันในครั้งนี้ไม่ทราบว่าสวนนงนุชมีวัตถุประสงค์อะไรครับ
คือทางสวนนงนุชเนี่ยต้องปิดทั้งการแสดง วัฒนธรรมรำไทย และ การแสดงช้างตาม นโยบายของรัฐบาลนะครับ แต่สวนยังเปิดอยู่ ผมก็เลยเห็นช้างเนี่ยไม่ได้แสดงไม่ได้อะไรเลยก็อยากจะต้องให้เขา อย่าให้เขาเครียดอ่ะได้มาแสดงเพราะว่าได้แสดงประจำอยู่ทุกๆวันอยู่แล้ว ก็เอามาออกกำลังกายกันนะครับเช้าๆก็มาเปิดเพลงให้เขาเต้นรำกันนะครับ ก็คือสิ่งที่เราพยายามให้ทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะ กลับไปไม่ปกติใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
ครับ
การแสดงในวันนี้มันจะเป็นการส่งกำลังใจให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบด้วยไหมคะ
เคือ เราทุกคนก็ลำบากกันนะครับช่วงนี้แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องพยายามแก้ปัญหาของตัวเองให้ได้นะครับของผมเองก็เรื่องสัตว์นี่แหละจะให้เขาพักอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ เขาก็ต้อง มีการออกกำลังกายมีการแสดงอยู่บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวพอเปิดมาลืมการแสดงเลยตอนนี้ยิ่งลำบากใหญ่เลยนะครับ
เสียงดี
เคยกินอยู่บ่อยๆมื้อนี้ไม่ได้กินลืมแล้วมั้ง นี่ถ้าเกิดเจอที่เขาใหญ่คงเราคงวิ่งหนีป่าราบแล้วมั้ง เราตั้งหน่อยก็ได้